เจ้าให้เฮ็ดหยัง
เจ้าตำผัวข่อย
ตำผัวหยังตำผัวหยัง โอ้ตำบักแตงกินกันนะมื้อนี้ โอ้ย เตรียมครบแล้วเนาะมื้อนี้โอ้ยสวัสดีครับพี่น้องป้องปายมื้อนี้ มาตำบักแตงพี่น้องโอ้ยบ่ได้กินตำดนแล้ว อ้ายขาดหยังวะใส่บักพริกลงไป บักพริก รอบนี้ใส่อันนี้ลงไป ตำพี่น้อง แซ่บๆแซ่บๆมื้อนี้ เรียบร้อยเอ้ยโอ้นี่เหลืออยู่ ก่อนที่เราจะทำอะไรเราก็ต้องนี่ไปก่อน ผมนี่ใส่บักนาวก่อนเลย บักนาวก่อน นี่ จวดไป บีบ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ขาดไม่ได้พี่น้องขาดบ่ได้ขาดบ่ได้ บ่เป็นหยัง โอ้ยขาดซ้อนเว้ยเดี๋ยวไปซ้อนก่อนข้าวหนึงพี่น้องโอ้ย ลืมหน้าลืมหลังโอ้ยเงินละเงิดเว้ย โอ้ย น้ำตาลจักหน่อยนี่ ผงสู้จักหน่อยผงสู้จักหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ย น้ำปลา แดก <laughs> ใส่ไป จวด แค่นี้ก็พอแล้ว เอ้าบานนี่บักเขือเทศ เอ้ยบักแตงก็ได้แล้วอย่าลืมอีกเด้อมื้อนี้ บักเขือเทศโอ้ย ละเงิดเว้ย เฮ้ยหนอ
บ่าวอุดร บ่าวอุดร ได้ยินเสียงโคกเสียงสากตำใส่กันสิตำบักหุ่งบ่วะสิตำอีหยังบ่าวอุดร อยู่เฮือนบ่ บ่าวอุดร โอ้ไปใส่แล้วเนาะบัดนี้เนาะได้ยินแต่เสียงอันโคกตำโคลงโคเลงโคลงโคเลง บ่าวอุดร เฮ้ยอีหยังเนี่ย เราสิตำหยังของเราเนี่ย โอ้ยคนอันนี้ผู้ใดพาเจ้าเอ็ดเนาะเอาสากข้านี่ไว้โอ้ยนายอีหลีพ่อใหญ่นี่บ่ฮู้จักความอีหลี ที่มันตำอีหยังโอ้ย เอามักแตง ตาหักแท้โอ้ตาเอแตะแท้มักแตงแหม โอ้ยบ่ดอก โง่ลงโค้งอยู่เฮ้ยบ่ดีดอกรุ่นนี้ เฮ้ย เฮ้ยรุ่นนี้เว้ยเฮ้ย ถนัดมือเลยอะ ว่าแต่ว่าบ่เห็นดอกมั้งบ่าวอุดร <laughs> จะไปอยู่ไส เฮ้ย หรือว่าจะเอาสากวะ <laughs> แต่สากมันก็ตำบักพริกแล้ว มันสิเผ็ด <laughs> บ่เอาดอก เอาบักแตงจ๋านี่ละเอ้ยผู้น่ะถนัดมือ <laughs> ไปแล้ว
โอ้ได้แล้วได้แล้วแต่มันลืมบ่ได้ตำดูสาวอุดรก็จักไปใส่เอิ้นมาตำบักแตงนี่โอ้ยละเงิดเว้ย เอ้า คือจังว่างไว้นี่ คือมาอยู่นี่วะ ย่านดอกโอ้ยสงสัยหลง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  บักเขือเทศลงไป อู้ ใส่ไปพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้ฝีมือผมบ่ต้องห่วง แซ่บแน่นอนแซ่บแน่นอน โอ้เป็นไง อ้าว บักแตงคือเหลือหน่วยเดียววะ มันไปใส่วะคือจังเอามาไว้นี่นะบ่ลืมแท้รอบนี้มันมีสองหน่วย หน่วยใหญ่กับหน่วยน้อย มันไปใส่วะ เอามาเบิดแล้วนะบักแตงก็ได้ มันโลนลงอยู่บ่วะ บ่มีนะ มันบ่มีเลยเหรอวะ โอ้ย บักแตงไปใส่วะกินบ่อิ่มเด้นี่สาวอุดรก็สิมา ว่าสิมาหาก็จักไปใส่ กินบ่อิ่มแท้ละหน่วยนี่ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะจักไปใส่ กินบ่อิ่มคักๆโอ้ยเนาะมันไปใส่วะหรือว่าลืมวะ บ่น่าลืมนะจำได้แท้ละตัวนี้ว่าเอาวางไว้สองหน่วย บ่ลืมคักๆเอ้ยเนาะ เครื่องกับบักหลายนึง มีแค่หน่วยเดียวโอ้ยเบิดแล้วนี่เห็นบ่เฮ็ดจังไดนี่ มันเบิดแล้วนี่
โอ้ย
โอ้ยเอ้าจะไปห้องน้ำไหม เอ้าคือได้มาเข้าห้องน้ำว่าอยู่หาบ่พอ
โอ้ยข่อยบ่เห็นคนข่อยกับเขาแล้วข่อยปวดเนาะ
โอ้ยบัก
เอา
เอาพอดีเลย
เอามาคืน
ข่อยละหาอยู่อิหยัง
โอ้ยอย่า จะเฮ็ดหยังอ่ะ
ก็ฝานบักแตงตัวเนาะ
บ่ต้องฝันมาดอกตำซ้ำนั่นละ
บ่
บ่าวอุดรบ่ต้องฝันมาดอก
อิหยังเป็นหยัง
โอ้ยหัวแตกหมดฮะ
เป็นหยัง
เอาไว้กินกันอย่างอื่นเถอะ
บ่เบิ่งมันบ่อิ่มกันมันบ่อิ่มกัน
มันบ่อิ่ม
เออมันบ่อิ่มกัน
โอ้ยข่อยว่ามันพอแล้วล่ะแต่ทำซ้ำนี่น่ะ
บ่พอดอกมันบ่อิ่มกันอีหลี
เจ้ากินแต่คนเนี่ย
ก็เจ้ากับเฮานี่เด้เฮาเอิ้นเจ้ามาน่ะแหม
เอาข่อยว่ามันตำบักหุ่งเจ้าตำบักแตงเถอะบ่นี่
เออตำบักแตงอะเนาะ
โอ้ย
โอ้เป็นเละๆเว้ยน้อยห่านี่เป็นหยังคือเละๆวะ
สำใน
มันคือซ้ำๆของสาวอุดร
ฮะ
ดีแล้วล่ะเจ้าไปหามันตกอยู่แถวนี้บ่เจ้าคือเอามาให้ข่อย
อยู่ห้องน้ำ
ฮะ มันอยู่ห้องน้ำ โอ้ย เฮาลืมหยังมาในห้องน้ำ จังไดวะคือลืมวะ
โอ้ยเขาว่ามันบ่แซ่บดอกมั้ง
เฮ้ยพอดีเลย
มันสิซ้ำน้ำแล้วนะข่อยว่า
ซ้ำจังได
มันบวมน้ำเลยเด้อน่ะข่อยว่า
มันบ่บวมดอก
มันบ่แซ่บเด้ข่อยว่า เจ้าใส่ปลาแดกแล้วบ่
ใส่เกือบ เฮาลืมเฮาขี้ลืมอีหลีเมื่อกี้เฮาย่านเฮาลืมในห้องน้ำอยู่ใส่ปลาแดกจักหน่อยก่อน โอ้ยเฮาลืมแท้ๆสาวอุดร
มันใส่เครื่องครบบ่อันผงหนกผงนัวผงอันใช่บ่
ใส่ครบแล้วเออเอานี่พวกเนี้ย
สิมันขี้ลืมมาเจ้านี่เนาะ
ขี้ลืมอีหลีโอ้ยเอาซิมมึงกันน่ะสาวอุดร
ข่อยเจ้าซิมเลยเจ้าซิมมันก่อนข่อยคือต้องเจ็บท้องบ่ข่อยเจ็บท้องแม่ข่อยว่าข่อยเจ็บท้อง่
บ่เจ้าซิมเลย บ มาซิม
ข่อยก็เจ็บท้องเขาห้องน้ำของเจ้าแล้ว
ซิมโลด
เจ้ากินเลย
เจ้าเพราะว่าเฮาตำ
เจ้าซิมก่อน
ฝีมือปกติมีแต่เจ้าตำเอา กิน
อันเจ้าซิมก่อนเอาหน่อยเจ้าซิมก่อน
บ่ เจ้าดูถูกฝีมือเฮาเป็นบ่
ข่อยบ่ได้ดูฝีมือเจ้าข่อยท้องข่อยบ่ดีแหมข่อย่โคกขากโคกขากเลย
บ กินเลย
ข่อย
กินเลย
ท้องข่อยบ่ดี
กินซิมมันเป็นจังได
มันข้าวโอ๊ย
มันข้าวเด้ มันสีข้าวเดียวเบิดบ่ได้เอาซิม
บ่ ข่อยว่าข่อยเจ็บท้องแหม
อ๋อซิม เออเป็นจังได เป็นจังไดเจ้าให้เฮ็ดหยัง เจ้าให้เฮ็ดหยัง
เจ้าตำผัวข่อย
ตำผัวหยังตำผัวหยัง โอ้ อิหยังของมัน ตำผัวซั่นอิหยังวะ โอ้งงๆเว้ยอย่าดอก อิหยังวะบ้าบอคอแตกว่าบักแตงเป็นผัวอิหยังวะ ละเงิดเว้ยคนห่าหยังว่าบักแตงเป็นผัวเสียเส้นเสียเกลือเนาะ โอ้ย แซ่บ แซ่บปานนี้แหละ อย่าดอกกินผู้เดียวก็ได้ดอกโอ้